ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับที่ เขามารับชมรับฟังทางช่องของบ่าวเส Channel แล้วก็เจพัดผ้ารวยนะครับเมื่อนี้ เฮาก็มีแนวทางตัวเลข เลขวิ่งสายป่านะครับมาให้ เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเอาไปเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับท่านใดเข้ามาแล้วก็กรุณานะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปตัวเลขดีๆเด็ดๆจากเจพัดและกาบาวเสนะครับ ครับสำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเลขวิ่งสายป่านะครับกะ กะเข่าแล้วครับเข่านะครับ วิ่งแปดล่องศูนย์นะครับเข่าที่ศูนย์นะครับเนาะบนล่างนะครับศูนย์เข่าบนล่าง วิ่งแปดล่องศูนย์เบาเสกะหายไปนะครับเลขวิ่งสายป่านะครับ วิ่งแปดล่องศูนย์นะครับก็จับคู่ จับคู่กับศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์แปดนะครับเนาะ ปรากฏว่าเลขออกที่ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็ อีกตัวก็เป็นสามแปด สี่แปด ห้าแปด แล้วก็หกแปดนะครับ แล้วก็เลขสามตัวก็ห้าหนึ่งแปดแล้วก็แปดศูนย์สามนะครับ สำหรับ ที่ สายป่าจับให้นะครับเนาะ ไอตัวที่ชื่นชอบนะครับคืออ่า บ่าวเสก็ได้บอกอยู่นะครับเนาะท่านใดมักตัวใดก็ไปจับเล่นนะครับไปจับเล่นเบิ้งแต่ว่าที่ชอบชอบบ่าวเสชอบในส่วนตัวนะครับก็เป็นศูนย์สาม ศูนย์แปด สามแปดแล้วก็ เลขสามตัวก็เป็นแปดศูนย์สามนะครับ ปรากฏว่าบ่เข้านะครับบ่เข้าเนาะจับจับบ่ถึงนะครับไปถึงตัวร่อง ไปถึงตัวร่องนะครับสำหรับ เลขวิ่งก็ได้อยู่นะครับบนล่างนะครับเนาะท่านใดเข้ามากอะ อ่าเอาไปเลือกซื้อเบิ้งก็อาจจะถูกไปนะครับสำหรับเลขวิ่ง ก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็ ตัวร่องก็ย่างเข่านะครับศูนย์หกนะครับเข่าตัวร่อง สำหรับตัวจับไห้บ่เข่านะครับบ่เข่า แต่ว่าไปเข่าพุ่นละครับฝั่งลาวพุ่นละครับไปเข่าศูนย์สามนะครับศูนย์สามแล้วก็แปดศูนย์สามนะครับไปเข่าอยู่ลาวนะครับ แล้วก็เลขวิ่งก็เข่าเบิดทั้งแปดทั้งศูนย์นะครับ นั่นก็เป็นแนวทางตัวเลขงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สำหรับงวดนี้นะครับน้องงวดนี้ อ่าสายป่านะครับเลขวิ่งสายป่าก็ ก็ได้คำนวณแล้วก็ ดึงดวงดาวออกมา สำหรับงวดนี้นะครับเนาะแล้วก็จับเป็นสูตรคำนวณ บวกร่วมร่วมร่วมกันนะครับเนาะแล้วจับตัวนั้นจับตัวนี้มาใส่กันเอาไปให้ เอฟ ซี พิจารณานะครับไปเรียกซื้อเรียกหาฉลากกินแบ่งลองเบิ่ง ว่ามันจะ อ่าแม่นส่ำใดหรือว่ามันจะเป็นจังไดนะครับเนาะเอาไปพิจารณาเอาไปเบิ่งหลายๆใส่กันกับหลายๆสำนักก็ได้ครับเอาไป เออเบิ่งเป็นแนวทางหรือว่าเป็นเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิง สำหรับงวดที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับ งวด ที่จะถึงนี้นะครับเนาะวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะครับเนาะพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะเป็น ต่องวดนะครับเป็นต่องวด สำหรับเลขวิ่งสายป่านะครับเนาะเขาจะให้ไปนะครับสำหรับ อ่าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเลขวิ่งนะครับเนาะเลขวิ่ง อ่า อ่าสายป่าก็จะให้ไปที่ อ่าวิ่งหกนะครับเนาะวิ่งหก วิ่งหกครับ งวดนี้สายป่าให้ไปที่หก เน้นไปที่หกนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นเก้านะครับ วิ่งหกกับเก้านะครับเนาะสำหรับสายป่านะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับเนาะ งวดที่จะถึงต่อไปนี้นะครับ สำหรับเลขวิ่งสายวิ่งสายป่านะครับท่านใดเขามากอะ อ่าเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะเพื่อความบันเทิง อ่า แล้วก็ สายป่าก็จะจับคู่ให้นะครับจับคู่ให้เป็นเลข หกคู่นะครับ เลขหกคู่ เลขหกคู่แต่ว่า อ่างวดงวดที่ผ่านมานั่นสายป่าจับแปดคู่นะครับแปดคู่แต่ว่างวดนี้ก็จะเอาลงมาเหลือแค่หกคู่นะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันจะ เข้าหรือบ่เข้าก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ แล้วก็คู่แรกนะครับคู่แรกก็จับให้ไปที่ หกสามนะครับ หกสาม แล้วก็หกเก้า แล้วก็หกแปดนะครับเนาะสำหรับ อ่าเลขวิ่งสายป่านะครับ แล้วก็ไปที่สามห้านะครับ สามห้า แล้วก็เก้าสามนะครับ แล้วก็เก้าห้านะครับสำหรับเลข สาม อ่าเลขสองตัวนะครับสองตัว หกหางนะครับเนาะงวดนี้หกหางก็ ก็งวดที่แล้วก็ได้บอกไปนะครับเลขวิ่งสายป่าบ่ได้ตายตัวนะครับเด้อกลับได้ครับบนล่างได้ครับกลับ กลับพร้อมนะครับซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะว่างวดนี้มันจะเข้าคืองวดที่ผ่านมาบ่เดี๋ยวเฮาก็ จะให้เบิ่งตัวเลขไปนำกันแล้วก็ เลขสามตัวนะครับสามตัวก็สายป่าก็ให้มีมาอยู่ อ่าสองหางนะครับเลขสามตัวก็เป็น หนึ่งสามหกครับ แล้วก็สองเก้าห้า นี่เอาไปพิจารณาเบิ่งครับเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะเอาไปลองเบิ่งครับไปลองเบิ่ง ท่านใดเขามาชื่นชอบบ่ชื่นชอบจังใดก็เบิ่งไว้ก่อนครับเอาพิจารณาเบิ่งไว้ก่อนครับงวดที่ผ่านมากับเขานะครับสำหรับ ท่านใดเขามาเบิ่งแล้ว บ่แน่ใจนะครับบ่มั่นใจก็ย้อนไปเบิ่งก็ได้ครับเลขวิ่งสายป่านะครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับ ก็ เข่านะครับเข่าเข่าทั้งวิ่งแล้วก็ จับคู่ตัวร่องเข่านะครับเลขวิ่งสายป่า นะครับผม ครับท่านใดเข้ามากรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งสายป่านะครับเนาะ นี่นะครับ จะให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ครับแคปหน้าจอนะครับเด้อ แคปหน้าจอนะครับ ครับผม แคปหน้าจอเลยครับ นี่เป็นเลขวิ่งสายป่านะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับ งวดที่หนึ่งวันที่หนึ่งจะถึงนี่นะครับ ครับผมก็จะมี วิ่งหกกับเก้านะครับเนาะวิ่งหกกับเก้า จับคู่ให้ที่ หกสามหกเก้าหกแปด สามห้าสามเก้าอ่าขอโทษขออภัยครับขอผิดครับ เก้าสามนะครับแล้วก็เก้าห้านะครับเนาะ แล้วก็เลขสามตัวก็จะเป็นหนึ่งสามหกแล้วก็ สองเก้าห้านะครับเนาะอันนี้เป็น เลขวิ่งสายป่านะครับ เอาไปล่องเบิ้งครับเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางท่านใดชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่าน นี่เป็นแนวทางนะครับสำหรับ อ่าเลขวิ่งสายป่านะครับเนาะวันที่ผ่านมาเพิ่นเข่านะครับเพิ่นก็เข่า เข่าแบบที่ว่า โอ้เข่าสูตรหลักสูตรนี่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะท่านใดก็สายวิ่งสายเลนล่างก็อาจจะ อ่าสองเด้งนะครับเนาะ ครับยิ้มไปน้ำกันนะครับยิ้มไปน้ำกันท่านใดบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังกะเบิ่งไปน้ำกันก็ได้ครับ ครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางตัวเลขอ่าของเลขวิ่งสายป่านะครับ นะครับท่านใดเข้ามากรุณานะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขดีๆเด็ดๆจากเจพัดพารวยแล้วก็บ่าวเส Channel นะครับ ช่องทางสองช่องทางนะครับเจพัดพารวยแล้วก็บ่าวเส Channel ครับผมสำหรับคลิปนี้เลขวิ่งสายป่านะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ